มีข้อสังเกตเอาอีกแล้ว
ครับ
มีบิ๊กทหาร
ครับ
รับงานมาหรือเปล่า
ครับ
เขี่ยลูกให้ใครเป็นนายกไหม
เรียนให้ทราบอย่างนี้ผมเข้าใจคำ วันที่ผมมาพูดถึงคุณเศรษฐาผมปรารถนาดีผมรู้ว่าคุณเศรษฐาเนี่ย พูดจริงๆนะไม่เหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เหมาะเป็นพ่อค้า วิธีการอย่างนี้คุณหลบเลี่ยงอะเหมาะกับพ่อค้าอยู่แล้วนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของพ่อค้าพ่อค้าจะตรงไปตรงมาไม่ได้แต่ณวันที่คุณเศรษฐาปานว่าที่นายกผมวิพากษ์วิจารณ์โดยใจเป็นธรรมเอาละ คนบางคนก็จะบอกเอ๊ะเตะหมูเข้าปากหมาหรือเปล่าให้บิ๊กป้อมเปล่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนทำดีลลับเองนะ เป็นคนทำดีลลับเองพรรคเพื่อไทยเนี่ยถีบพรรคก้าวไกลออกพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีแคนดิเดตนายกถึง3คน มีคุณอุ๊งอิ๊งมีอาจารย์ชัยเกษมที่ถ้าคุณบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งวุฒิภาวะไม่ได้เอ๊ะแล้วใครไปเลือกมา คุณชัยเกษมไม่สามารถเอาใครเลือกมาอีกล่ะในเมื่อถ้าคุณเศรษฐาไม่เหมาะทำไมคุณไม่เลือกคุณอุ๊งอิ๊งล่ะ ผมก็ยังเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งอาจารย์ชัยเกษมผมก็เชียร์นะแกเป็นอัยการสูงสุดเก่า แล้วทำไมคุณไม่เลือกและคุณจะมาบอกผมว่าเอ๊ะไปแล้วอันดับ2ก็ยังเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทยอีก เขาได้70เสียงนี่ ทำไมพลังประชารัฐบิ๊กป้อมมันได้แค่40เสียงเองจะไปตกถึงแกยังไงผมก็ยังไม่รู้ยกเว้นว่าพรรคเพื่อไทยไปตกลงทำดีลลับซื้องูเห่ามาก่อนใช้นโยบายมาไม่มาไม่มามาก็คือการที่ออกไปแถลงว่าไม่มาแน่นอน แต่ลับหลังเนี่ยมา เห็นไหมไม่มาแต่จริงๆมา
คือถ้ามันจะไปเข้าลูกบอลลูกนี้จะไปเข้าใครก็ด้วยเพื่อไทยทำของเพื่อไทยเอง
เป็นคนทำเอง
โอเค
เป็นคนทำเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ
นี่ในมุมชูวิทย์
อธิบายเหตุผลทางการเมืองส่วนใครที่มาโจมตีที่ทยอยมาโน่นนี่มาเอามาเถอะครับยินดีจะฟ้องจะร้องอะไรกันเนี่ยผม21คดีแล้วจะเพิ่มอีกคดีจะเป็นไรผมก็ต้องไปชี้แจงแหละครับ
สุดท้ายคุณชูวิทย์ตรงนี้ที่บอกว่าจะไปอังกฤษขอย้อนกลับมานิดนึงเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้
ครับผม ครับ
แล้วหมายถึงคุณชูวิทย์จะใช้ชีวิตบั้นปลายที่นู่นเลยไหม
ค
หรือจะกลับมาที่เมืองไทยอีก
ือผมคงจะ คุณอะไร ผมรัก สีผมรักกล้องผมรักการแฉถึงแม้ไม่มีใครตั้งฉายาผมว่าเป็นนักแฉแห่งชาติแต่ผมภูมิใจในสิ่งที่ผมกระทำ
ครับ
วันนี้ผมมาจุดสูงสุดแล้ว แฉถึงขนาดคนที่จะเป็นนายกไม่ใช่แฉผู้กำกับ <laughs> ไม่ใช่แฉระดับผู้การนี่แฉถึงระดับนายกรัฐมนตรีมันเป็นจุดสูงสุดของนักแฉอย่างผมแล้วดังนั้นการที่ผมลง คนเราต้องรู้นะครับว่าวันไหนจะเลิก Party is over มันไม่ได้ว่าคุณจะอยู่ใน flashlight ตลอด ผมร่างกายไม่สมบูรณ์ผมมีก้อนเนื้อที่ไม่ได้พึงปรารถนาแต่เมื่อผมมีแล้วผมไปรักษาผมก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะผมจะอยู่ได้หรือเปล่าใช่ไหมห่างไกลญาติมิตรห่างไกลอะไร แต่มีคนดูแลผมมีบรรยากาศที่ดีและท้ายสุดเนี่ย ภาพจำภาพสุดท้าย ภาพจำภาพสุดท้ายของผมก็คงจะได้เป็นภาพที่ดีๆมี scenery ที่ มีภาพมี scene ที่สวยงามมีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้ ทำไมต้องไปไกลอย่างนั้น ก็นั่นน่ะสิครับถ้าผมอยู่ใกล้ก็จะมีเรื่องนี่แหละ <laughs> ใช่ไหมให้ผมไปเถอะเพราะว่าผมยอม step down แล้วเมื่อผม step down ถามว่าจะอยู่ได้ไหมอยู่นานอีกไหมอันนี้
ขออนุญาตถามตรงๆให้ชัดคุณชูวิทย์ก็จะใช้ชีวิตจนลมหายใจสุดท้ายที่ประเทศอังกฤษเลยถูกต้องไหมครับ
act of God ถ้าเป็นไปได้ อันนั้นอยู่ที่ว่าถ้าเป็นไปได้
เพราะว่าเป็นการรักษาแบบประคับประคอง
ครับ
สุดท้ายให้กำลังใจคนที่อาจจะอยู่ในชะตาเดียวกันกับคุณชูวิทย์มีอาการป่วย
ครับ
รู้ว่าตัวเองจะใช้ชีวิตยังไงในช่วงท้าย
ผมใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นชีวิตที่ผมพึงพอใจ ชีวิตที่ผมเลือกเอง ชีวิตที่ผมเป็นผู้ที่กำหนดได้ในบางภาวะ ในเมื่อผมยังทำได้อยู่ ก่อนที่จะถึงช่วงสุดท้ายช่วงที่ผมอาจจะต้องมีสายระยงระยางอาจจะหายใจไม่สะดวกอาจจะติดขัดณวันนั้นนะผมคงจะไม่มีเรื่องราวที่จะมาเล่า พูดณวันนี้ผมมีกำลังผมก็พูดความสุขมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับคือเป็นความสุขที่ก่อนที่มันจะดับไปทางพุทธเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันเปรียบเสมือนเทียนนะ ที่อยู่ในช่วงสุดท้ายก่อนจะดับมันจะวูบขึ้นมา ไอตอนวูบนั่นแหละคือตอนนี้ของผม หลังจากวูบแล้วเนี่ย มันก็จะค่อยๆหลีหลีหลีแล้วก็จะดับไป
ครับ
คุณวราวิทย์ท่านผู้ชมคมชัดลึกก็อย่าคิดถึงผมแล้วกัน <laughs> ถ้าจะคิดถึงผมละผมคงมาไม่ได้
อ่ะ